ผู้หญิงสองคนที่มาเมื่อวานนะ ไม่ใช้โทรศัพท์มือถือในวัดนี้นะ อืม เดินจงกรมนั่งสมาธิ แล้วฝึกสติ แล้วฝึกสติได้ยังไง ลมหายใจเข้านะ ลมหายใจออกรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกนะรู้ละเอียดหรือไม่ละเอียดนะสั้นหรือช้า นี่ พุทโธก็เหมือนกันเนี่ยมันฝึกสติความรู้รู้ตัว
ไปก่อน มันเนี่ยกลับ เพิ่นไป เพิ่นบ่ได้ไปสองอาทิตย์เพิ่นเพิ่นบ่สบายแฮง สบายแฮง ฮะมันไม่ใช่
กล่องพลาสติกอาทิตย์ที่แล้วลืม
เดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นเอาใส่อะไรขึ้นไป
อาจจะลงใส่กล่อง ฝาแบบเดียวกันแต่ว่าคนติด
ดอกไม้มันขึ้นบ่ ยังไม่ได้ ได้แล้วเนี่ย
อย่าเบรก
ลูกสาวเมลาตาไม่ทำ เอ๊ะ น้องสาวมาด้วยเหรอ เออน้องสาวมาจากกรุงเทพ จะพักอยู่กี่คืนแล้ว กลับแล้ว So how is his foot? How is your foot?
No, uh, Ajahn, it's okay now. I can walk slowly.
Okay. What is his name?
Uh, my name is Nam.
Nam.
Not easy, huh?
Pardon me?
It is not easy.
No, it isn't.
You know, a lot of time, you know, trying to practice.
มันที่เป็นลูกพระอยู่ในวัด วัด
แกไปเอ่อแกะหินที่วัดถ้ำกองเพลที่เป็นพระพุทธรูป
อ๋อที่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 ทำทำเพลงอ๋อโอเคโอเค คิดว่าที่นี่ก็ไม่มี
ตาหลวงพ่อบอกที่นี่ยังไม่มี
มีโอกาสจะ
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีมี
อยากออกมาแล้วล่ะค่ะ
โอ้
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แปดสิบแปดนะ
ตาล้มเหรอ
โอ้ล่ะล่ะ
ครับ
มาบ่อยๆเนี่ยมาจำศีลด้วยนะนะกับพี่สาวนะนะทั้งสอง ช่วงนี้ก็อากาศดีก็ไม่ร้อน ยังไม่หนาว
จะกลับมาทำ
หลวงพ่อคะ
นะ
คุณตาบอกเดี๋ยวจะกลับมาทำสมาธิเจ้าค่ะ
อ่า ก็ดีที่สุดนะ เมื่อใจมันสงบ ก็เห็นทางออก เมื่อใจไม่สงบไม่เห็นทางออก ไม่เข้าใจ คนไหนที่ตาบอดก็ไม่เห็นทาง คนที่ไม่ตาบอดก็เห็นทางนี่เห็นทางนี้ทางนี้ทางโน้นฮะฮะ แล้วคนไหนที่มีสติก็มันไม่ใช่คนตาบอด ฮะ คนที่ตาสว่าง เข้าใจแล้ว ก็ต้องแปลให้ฟัง จิตใจ เดี๋ยวอยู่นู่นอยู่ข้างล่าง
ครับ
เข้าใจหรือยัง
เข้าใจครับ ใจไม่บอดด้วย
ตาบอดจะใจไม่บอดแล้ว ผู้หญิงสองคนที่มาเมื่อวานนะ ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือในวัดนี้นะ อืม เดินจงกรมนั่งสมาธิ แล้วฝึกสติ แล้วฝึกสติได้ยังไงฮะ ลมหายใจเข้านะ ลมหายใจออกรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกนะรู้ละเอียดหรือไม่ละเอียดนะสั้นหรือช้า นี่ พุทโธก็เหมือนกันเนี่ยมันฝึกสติความรู้รู้ตัว ปั๊บ
ฟังอยู่ค่ะหลวงพ่อ
ปูก็เหมือนกันเมื่อวันสูนี่ เนี่ย สำคัญนี่ ทำให้ใจสงบนะใจสงบเนี่ยมันจะเห็น อันนี้ก็ไม่ไม่ได้ตามกิเลสนะเนาะ มันกิเลสอยู่ในหูของเราอยากได้นี่อยากได้นู่นไม่พอใจเรื่องนี้ไม่พอใจเรื่องนู่นฮะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยลูกสาวแม่แม่แม่ที่แม่ที่รัดนะมันมีเด็กสองคนนะ ทุกครั้งทุกครั้งอยากได้นี่อยากได้นู่นไม่พอใจเรื่องนี้ไม่พอใจเรื่องนี้กิเลสก็เหมือนกัน ดูเด็กให้ดีๆนะเมื่อเด็กหน่อยฮะฮะมันจะเหมือนกิเลสนะ เดี๋ยวลองหายเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวเนี่ย นะโอเคครับพร ยะถาวาริวหาภราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเพตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาระโสยะถามานิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเทภวัตวันตรายโยสุขิติกายโยโกภวะอภิวาทนาสิลิสนิจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลังภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาสติภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาสติภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาสติภวันตุเต เลี้ยวเลี้ยว นะกินข้าวข้างล่างนะ